ฮัลโหล สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นกันนะคะ โอ้โห มาเริ่มจากตัวแรกเลย นี่ เจ้า dog สุนัขนะคะ ไปเลย โอ้ ที่ลิ้นมีไฟด้วย ไปเลยเจ้าสุนัข อ่า เอาตัวเล็กไปวิ่งเล่นด้วยดีกว่า โอ้โห ตัวเล็กวิ่งเร็วมาก โอ้ วิ่งแซงไปเลย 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 วิ่งเร็วสุดๆไปเลยเจ้าตัวเล็ก อ่า แล้วมีตัวต่อไป gorilla อันนี้ตัวอะไรเอ่ย แมลงป่องใช่ไหมเนี่ย เป็นสัตว์มีพิษดุร้ายนะคะ อ้าว วิ่งไปไหนแล้ว มาดูตัวต่อไปดีกว่า buffalo ควาย มีควายแล้วต้องมีตัวอะไรเอ่ย มีควายแล้วต้องมีแม่วัวด้วย นี่เลย cow แม่วัว โอ้ย โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนๆฝากกดติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบาย